ด้วยท่านทั้งหลายนั้น <coughs> ถือว่า วัดปากน้ำ กับวัดพระธรรมกาย เป็นวัดพี่วัดน้อง หรือเสมือนหนึ่งว่า เป็นวัดเดียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วัดปากน้ำมีอะไรวัดธรรมกายมีอะไร ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แต่ส่วนใหญ่ วัดพระธรรมกายให้กับวัดปากน้ำเป็นส่วนใหญ่ วัดธรรมกายให้กับวัดปากน้ำเป็นส่วนใหญ่ เป็นต้นว่า พระมหาเจดีย์ที่ท่านหลายกำลัง นั่งและก็เห็นอยู่นี้ วัดพระธรรมกายถวายจตุปัจจัยมา 30 ล้าน
สาธุ
และก็ทองคำอีกจำนวนหนึ่ง <coughs> เฉพาะจตุปัจจัย 30 ล้าน ทองคำอีกจำนวนหนึ่ง และก็พระธาตุต่างๆอีกจำนวนมาก ทุกอย่าง ท่านให้สละ เพราะถือว่าเป็นวัดพี่วัดน้อง หรือว่าเป็นวัดเดียวกัน